สวัสดีครับ ผม SUTHAM นะครับจาก TK ต้นคูณนะครับผู้พัฒนา Power Amp Class G วัตต์สูงนะครับ ก็วันนี้นะครับกำลังจะ run test เครื่องส่งลูกค้านะครับกับซีรีส์เล็กนะครับ เดี๋ยวมาขับให้ดูกันว่าถามกันมาเยอะว่าสามารถขับเบสได้ไหมนะครับ เดี๋ยวผมเอางี้ครับโหลดของผมมี เบส18 นิ้ว 1,500 วัตต์ 2ตู้นะครับ แล้วก็อาร์เมเจอร์ตู้หนึ่งอ่ะโอเคเดี๋ยวผมจะเอา channel นี้นะครับขับตู้เบส1,500 วัตต์2ตู้นะครับกับ channel B เนี่ยขับเสียงกลางแหลมเป็นแบบอาร์เมเจอร์นะครับ ตู้หนึ่งนะครับมาดูดีครับว่าตัว TK Series 800 เราสามารถขับได้ไหมเดี๋ยวไล่สายไปดูครับนี่ครับ Channel A ครับเป็นเบสนะครับเนี่ยสายนี้เบสนะครับ Channel B เป็นกลางแหลมนะครับอันนี้สายกลางแหลมนะครับไล่กลับไปนะครับ เนี่ยครับ เราพาไปดูหลังตู้ครับ นะครับ นี่เป็นตู้อาร์เมเจอร์นะครับกับตู้เบสนะครับแผ่นดินไหวนะครับ TK แผ่นดินไหวดอก 1,500 วัตต์นะครับก็คือ2ตู้นะครับนี่ครับ สายเบสเรานะครับกลับมานี่ครับ นี่คือตู้หนึ่งนะครับนี่อีกตู้หนึ่งนะครับฝั่งนู้นไม่ได้ต่อนะครับก็ต่อ2ตู้นะครับแล้วก็นี่ครับเสียงกลางแหลมนะครับ อาร์เมเจอร์นะครับก็ต่ออาร์เมเจอร์นะครับ ต่ออาร์เมเจอร์นะครับตู้หนึ่งครับ นี่ครับ นะครับ นี่เป็นเสียงกลางแหลมนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมพาไปฟังน้ำเสียงกันในระยะที่ประมาณ เนี่ยครับ10 กว่าเมตรนะครับ ว่า800จะเป็นยังไงนะครับ นี่คือเสียงเบสนะครับ นี่เป็นเสียงเบสนะครับมันถามว่ามันดังไหมมันขับได้ครับมันก็ดังพอประมาณหนึ่งในกำลังวัตต์ของมันที่446 วัตต์ ที่4 โอห์มนะครับนี่ครับ จะเอา channel B ขึ้นกับ โอเคครับ
บ่ฮู้สิมีโอกาสนั้นบ่บ่ฮู้ว่าอ้ายนั้นคิดจังใด
นี่ครับ ก็เหมาะสำหรับคนที่จะนำไปใช้แบบงานเล็กๆคาราโอเกะนะเงี้ย ก็ขับได้ขนาดนี้ก็โอเคนะครับผม
ปริญญาพูดแต่ว่าเอามาอยากเย็นหลับตาลงยังฝันเห็นเป็นเพียงนา
ครับนี่ก็คือน้ำเสียงที่มาจาก
ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
800 นะครับ เครื่องเล็กๆสามารถขับได้ขนาดนี้นะครับผม
เลิกกันกับเขาเรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ
นะครับ
มาเลิกกันแน่
น้ำเสียงก็ออกมาในสไตล์ของคลาส C นะครับนุ่มนะครับ
ผู้สาวขา ซ้อมเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ
ใสๆนะครับของกลางแหลมนะครับผม
นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้เข้ามาเพื่อกดดันแต่ว่าฉันนั้นแค่รอ ฝ้าวเลิกกันแน่พอผู้สาวขาลอ อยากเป็นผู้สาว อ้าว ผู้สาวขา
เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ เหมาะในการใช้งานคาราโอเกะฮอลล์นะครับ
บ่
น้ำเสียงที่มันออกมาผมว่ามันก็โอเคสำหรับประมาณหนึ่งของกำลังวัตต์มันขนาดนี้นะครับ ก็ให้ลูกค้าตัดสินใจเอานะครับ กับTK ในซีรีส์นี้นะครับ ในการใช้งานในรูปแบบที่ยืดหยุ่นขึ้นเยอะนะครับ กับ TK Series 800 นะครับ ส่วนมากก็ทีมงานเอาไปขับนะครับ ตู้มอนิเตอร์กันนะครับ ส่วนใหญ่ในทีมงานที่ใช้กันอยู่นะครับ ก็สามารถขับตู้ PS ที่ใช้ตู้มอนิเตอร์ได้ประมาณ 2-3 ใบครับ PS 15 นะครับ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งรุ่นนะครับของ TK Series เล็กเรานะครับ ราคา 7,900 บาทนะครับ ก็สนใจยังไงก็ติดต่อมาทางด้าน